สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ CP Channel นะครับ วันนี้จะมา cast เกมแบดกันนะครับ น่าจะสนุกนะครับ ไปกันเลย เราคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ล็อกอยู่ เราจะมาแข่งกันนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ ภาพก็สวยอยู่นะครับ ไปเลยครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเดินหน้า เดินหน้าถอยหลัง เสิร์ฟ เนี่ยนะครับ กดตรงนี้ตี แล้วก็กระโดดกดตรงนี้นะครับ โอ้ รู้จักว่าเมรัชนกอ่ะ ตีแบดตั้งแต่เล็กนะเนี่ย2 ขวบ อายุ2 ขวบนะ2 ขวบก็วิ่งตีแบดได้แล้วนะ เย้แบะแบะแบะ ใช้พลังเหรอ ถ้ามีไฟขึ้นเหนือตัวที่ลำตัวครับ มันจะใช้พลังได้นะครับ ดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องตีรัวๆครับ โอ้โห พลาดไปนิดนึงนะครับ มาดิ คิดว่ากลัวเหรอจ๊ะตกพลาดนะครับ แล้วมันจะมีปุ่มพลังให้เรากดนะครับ เราก็สามารถใช้พลังได้นะครับ มันกลับมาได้นะครับ เราได้แล้วครับ ลูกนี้ เซตนี้เป็นของเรานะครับ เนี่ยมันจะมีลูกแบตตรงนี้เห็นไหมครับ มันได้เสิร์ฟนะครับ เฮ้ย กระโดดตบ โอ้ย ติดเน็ตไปนะครับ นี่เจ้าเด็กน้อยแอะ เจ้าเด็กน้อยมาสิจ้า เด็กน้อย มาครับ เราจะใช้พลังกับพวกเรามันนะครับ ชนะไปด้วยดีนะครับ เซตนี้ผมได้นะครับ โอเคครับ เย้ ไม่กลัวนายหรอก เซตนี้มันได้นะครับ เซตสุดท้ายนะครับ ใครจะได้กันไปนะครับ ก็ขอ แนะนำเกมนี้ครับ ไปโหลดได้นะครับ ใน Play Store นะครับ ก็วันนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ ถูกใจกด Subscribe นะครับผม Goodbye แตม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  ก็ผมจะมีเรื่องให้แจ้งนะครับ ว่าเราจะจัดกิจกรรมกันนะครับ ว่ากิจกรรมของเราก็คือ จะให้ทุกคน